ทวนบน เป็นส่วนที่อยู่ด้านบนสุดของซอสามสาย ตรงนี้นักศึกษาจะเห็นนี่คือเป็นส่วนของทวนบน ซอสามสายหลักๆองค์ส่วนประกอบเขา มันจะมีส่วนบน ทวนบน ทวนล่าง พรมบน พรมล่างด้วยกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็น ทวนบนอยู่ด้านสุด ข้างบนจะเป็นท่อกลวงเพื่อให้ มี การไหลเวียนของอากาศด้วยเป็นแอร์คอลัมน์ มีเจาะรูทั้งหมดสามรูสำหรับเสียบลูกบิด ตรงนี้คือลูกบิด ลูกบิดของ ซอสามสายก็จะมีลักษณะเป็นพิเศษคือในส่วนตรงนี้จะเป็นหลุมเพื่อให้เก็บซ่อน ปมของสายไว้ อีกด้านหนึ่งจะเซาะร่องลงไป เพราะว่าเมื่อเวลาสอดเข้าไปใน ในคันชักในตรงนี้ ก็จะเข้าไปได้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 เลย จะไม่ติดกับอะไร ตรงนี้ก็จะสามารถสอดเข้าไปได้เลย ตรงด้านล่างก็จะมีรูสำหรับ สอดเชือกเข้ามา อันนี้นี่เรียกว่า ทวนบน และต่อมาตรงนี้ ที่สวยๆตรงนี้เรียกว่า ทวนล่าง บางบางสำนักเขาก็เรียกว่าทวนกลาง แต่ที่จริงแล้วถ้าเป็นในสำนักของครูเองเรียกว่า ทวนล่าง ทวนบนทวนล่าง ทวนล่าง เป็นทรงกระบอกแล้วก็สามารถทำจาก วัตถุวัสดุที่มีค่าต่างๆ ทำได้ที่เป็นแบบ ถมเงิน ถมทอง เป็นถมปัด หรือ เป็นเงินทั้งหมดและเป็นดุลลาย บางแห่งอย่างเช่นตัวนี้ก็ทำจาก การฝังงาช้างเป็นลวดลาย สามารถทำได้หลากหลาย อันนี้เรียกว่า ทวนล่างเป็นแบบนี้ เมื่อมีอย่างนี้แล้วต่อไปเขาเรียกว่า ลำดับต่อไปที่อยู่ติดกับกะโหลกซอด้านบนตรงนี้เรียกว่า อันนี้เรียกว่าพรมบน เรียกว่าพรมบน ในส่วนที่เป็นพรมบนตรงนี้เป็นแบบนี้เรียกว่าปากช้างที่ประกบเข้ากับ กะลาซอตรงนี้ จะมีไม้อันนี้ ครูเอามาให้ดูเพื่อให้เห็นโครงสร้างของของเขาทั้งหมด ไม้ตัวนี้เรียกว่า แกนของเขานิยมทำจากไม้เหลาชะโอน นี่เป็นแบบนี้ครูให้ดูเป็นตัวยึด ที่ช่างเคยไปสัมภาษณ์ช่างทำเครื่องบอกว่าการที่ใช้ไม้เหลาชะโอนเพราะว่าเป็นไม้ที่มีความเหนียวและมีความยืดหยุ่นเพราะว่าเวลาที่ ดึงรั้งสายแล้วมันก็จะได้ โค้งงอพอดีไปกับน้ำหนักของซอ สวมกันเข้าตรงนี้แล้วก็จะมีส่วนที่เรียกว่า มีพรมบนและมีพรมล่างยอดตรงนี้เกลียวเจดีย์ก็เรียกเรียกว่าปล้องไฉนก็เรียกเป็นศัพท์ทางศิลปะและจะมี บ่วงห่วงเชือกเช่นนี้อยู่ สามห่วง ศัพท์สังคีตเรียกว่าหนวดพราหมณ์ ถ้าเป็นเชือกแบบนี้เป็นห่วงสำหรับผูกดึงรั้งเช่นนี้ แม้กระทั่งอยู่เป็นศัพท์ที่เขาใช้เรียก ห่วงสำหรับขึงหน้าจอหนังตะลุงเองก็เรียกว่าหนวดพราหมณ์หรือหนวดรามก็มีก็ทำให้เห็นว่า สิ่งนี้เป็นของวัฒนธรรมที่มาจากศาสนาที่เป็นของพราหมณ์หรืออินเดียก็ชัดเจนว่า ของพวกนี้มาจากทางฝั่งวัฒนธรรมอินดูทางนู้นหนวดพราหมณ์หนวดรามก็เรียก เวลาประกอบกันเข้าก็จะเป็นเช่นนี้ ครูทำให้ดูนี่การสวมเข้าไปทั้ง พรมบน ทวนบนทวนบน ทวนล่างพรมบนพรมล่างประกอบกันเข้าเช่นนี้แล้วมีสายตรงนี้ดึงรั้งเข้าไป ก็จะเป็นซอสามสายที่ที่สมบูรณ์ เอาละเราพูดไปถึงเรื่องกะโหลกซอส่วนประกอบต่างๆของซอแล้วมาดูด้านหน้าของซอดูทีนี้ว่าจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งไหนครูก็จะขอถอดออกมาก่อน สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะให้เกิดเสียงได้ก็คือเรียกว่าเรียกว่าหย่อง ไม้ที่ดีที่ให้คุณภาพเสียงที่ครูบาอาจารย์โบราณอาจารย์บอกก็คือไม้ไผ่เป็นไม้ที่เหนียวและแต่งรูปได้ง่ายมีลักษณะโค้งเช่นนี้ ในตำราของ ที่ครูร่ำเรียนมาบอกว่า ตรงฐานจะต้องเป็น ขุดกลวงเข้าไปคล้ายเบ้าขนมครกตรงนี้มีในตำราที่แล้วก็ ช่างที่ยังรักษาขนบอยู่เช่นนี้ก็มีช่าง อยู่หลายท่านหนึ่งในนั้นก็มีช่างบุญรัตน์ทิพย์รัตน์ที่เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ยังยังทำ หย่องที่เป็นหย่องไม้ไผ่เช่นนี้อยู่รักษาของเดิม แล้วก็จะมีก็จะวางอยู่บนหน้าหน้าซอเช่นนี้ ด้วยว่าซอสามสายมันไม่มีรูออกของเสียงเลย วิธีการที่จะให้เสียงดังก้องกังวานก็ทำให้มี หย่องไม่ใช่ไม่ใช่ไอเป็นถ่วงหน้า ก็ต้องให้มี ถ่วงหน้า ถ่วงหน้าในอดีตนั้นก็จะทำจากวัตถุที่มีค่าเช่นเงินทองนาค หรือแม้กระทั่งที่เป็นตัวอัญมณีเองก็จะใช้รัตนชาติที่ที่มีคุณค่ามาทำ ทีนี้เรามาดูว่าสาเหตุอีกประการหนึ่งที่ไทยเองจะทำไมถึงจะต้องมี ถ่วงหน้าติดอยู่ด้านหน้าซอนั้นเหตุผลก็เพราะว่าเพื่อทำให้เกิดความ ก้องกังวานนั่นเอง ด้วยว่า ทำไมเลบับของชาวเปอร์เซียหรือมาเลเซียหรืออินโดนีเซียนั้นถึงไม่มีถ่วงหน้าติดอยู่ด้านหน้าเราก็ต้องไปดูที่ว่าเพราะหย่องนั้นของเขามีลักษณะยาวที่พาดผ่านด้านหน้าแล้วมันสามารถกด หนังหน้าซอให้มันได้ความตึงที่พอดีเพราะฉะนั้นเขาก็จึงไม่จำเป็นจะต้องมีถ่วงหน้าแต่ของเรานั้นหย่องมีขนาดสั้นกว่า เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมี สิ่งที่มีน้ำหนักกดติดอยู่บนด้านหน้าเพื่อให้ได้เสียงที่ก้องกังวานและไพเราะแต่ว่าเราก็เอามาปรับปรุงว่าการที่จะหาสิ่งใดที่ก้องกังวานไพเราะเราก็ต้องคิดประดิษฐ์ประดอยให้ มีความงามด้วยการทำเป็นลักษณะเช่นนี้ นอกจากซอสามสายที่เป็นเช่นที่เห็นอยู่นี้แล้วยังมีซอสามสายอีกชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าซอสามสายชนิดแรก เราเรียกว่าซอสามสายหลิบมีขึ้นในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อมีการสร้างประดิษฐ์ ได้คิดมโหรีชนิดต่างๆขึ้นมาทั้งหมดสามชนิดด้วยกันมีวงมโหรีเครื่องเดียวมีวงมโหรีเครื่องคู่วงมโหรีเครื่องใหญ่ ซอสามสายหลิบจะใช้อยู่ในวงมโหรีเครื่องคู่และวงมโหรีเครื่องใหญ่ ลักษณะโครงสร้างต่างๆของซอสามสายหลิบนั้นมีลักษณะเช่นเดียวกันกับซอสามสาย ผิดแต่ว่า ซอสามสายหลิบนั้นจะมีขนาดเล็กกว่าความยาวน่าจะสักประมาณหนึ่งเมตรได้ กะลามะพร้าว กะโหลก กล่องเสียงก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันแล้วก็มีภูทั้งสามภูสวยงามเช่นเดียวกัน ทั้งหมด เป็น ความรู้เกี่ยวกับ ซอสามสายและซอสามสายหลิบของไทยประวัติความเป็นมาบทบาทและหน้าที่ หวังว่าคลิปนี้จะ สร้างความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับนักศึกษา และสร้าง ความตระหนักรู้และตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมดนตรีไทยร่วมกันสืบสานและอนุรักษ์ให้คงอยู่คู่กับชาติบ้านเมืองต่อไป